อาจารย์ครับอาจารย์ครับ ตรงนู้นเดี๋ยวเราน้ำชานะเราแวะพักดื่มน้ำชาแก้ร้อนสักครู่ดีไหมครับอาจารย์ดีไหม
อ๋อ เออ
นะน้ำชาสักจะได้หายเหนื่อย
เออใช่จริงด้วยอาจารย์ข้าได้เอาม้าไปกินหญ้าด้วย
จริงด้วย
ก็ได้เราจะแวะพักกันสักครู่หนึ่งนะ
โอ้ดีครับดีดีดี มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่หรือเปล่า
เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ
ท่านป้าครับท่านป้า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 คือว่าเราสี่คนที่จะเดินทางไปแสวงบุญนะตอนนี้ทั้งหิวทั้งกระหายน้ำรบกวนท่านป้าช่วยจัดอาหารพร้อมทั้งใช้เราลองท้องประทังหิวก่อนได้ไหมท่านป้านะ
ไต่ซื้อ
แก่ก็ยังสวยนะ
ข้าเองก็นับถือพุทธเช่นกัน
น่ากินจ้ะ
ดีใจที่ได้พบท่านไต่ซื้อเชิญนั่งก่อนนะข้าจะเอาน้ำชามาให้
งั้นต้องรบกวนท่านโยมหน่อยแล้วเหรอนะ
อ๋อเสพี่ใหญ่ทำไมไม่นั่งก่อนล่ะ
นั่งข้าหงอคงอยู่นี่ อยากรู้จะมีลูกไม้อะไรอีกอะฮะ
หงอคง จะเสียมารยาทนะ
ไต่ซื้อทั้งหลายเชิญน้ำชา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณท่านป้าขอบคุณมาก โอ้โหหอมชื่นใจอาจารย์ครับอาจารย์ครับโอ้โหชาหอมจังเลยรสชุ่มคออีกด้วยอาจารย์จะดื่มหนึ่ง
นี่เป็นชาดอกมะลินะคะเราใช้เคล็ดลับสกุลไปปลูกขึ้นมา
อ๋อ มีหน้าถึงหอมด้วย
เชิญรับน้ำชา
อ๋อท่านโยมท่านโยมแซ่ไปเหรอเนี่ย
ใช่แล้วไต่ซื้อสามีข้าน้อยแซ่ไปชาวบ้านที่นี่เรียกเขาว่าท่านป้าไปค่ะ
อ๋อ ท่านป้าไป ทางบ้านมีใครอยู่บ้างเหรอ
<laughs> สวงสวรรค์อย่างน้อยก็เมตตาเราคนจน ให้ข้ามีลูกสาวที่น่ารักคนหนึ่งลูกสาวข้ามีความกตัญญูดูแลเราสองตายายอย่างดียามนี้เขาจะไปตลาดเพื่อหาซื้อผลไม้รากไม้กลับมาให้เราสองตายายกิน เอ๊ะ ป่านนี้แล้วทำไมยังไม่กลับนะไม่เคยช้าแบบนี้
ท่านป้าครับ ลูกสาวท่านป้าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18ค่ะพวกชาวบ้านนะชมว่าเขาเป็นคนดีมีความกตัญญู
โอ้แย่ บังเอิญจริงๆท่านป้าไม่ต้องรอแล้วละมั้ง
ไม่สิพูดว่าอะไรนะ
โอ้ป้าพูดนะไม่
งั้นก็จะเอาน้ำชาให้อีก
โอ้ดีดีดีครับดีครับ
คนเราแก่ตัวแล้วสังขารร่วงโรยทำอะไรก็ไม่ค่อยไหว ก็ได้แต่อาศัยลูกสาวข้า หูข้าก็ตึงดวงตาข้าก็ฝ้าฟางสามีข้าโชคร้าย2 เดือนก่อนก็ตกต้นไม้ขาหักก็มีแต่ลูกสาวที่คอยดูแลเอาใจใส่ไม่มีเขาก็ไม่รู้จะอยู่ได้ยังไง
อาจารย์ จะเป็นนางคนนั้นหรือเปล่า
เวรกรรมจริงๆเลย
ไต่ซือคะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เอ๊ะ ไต่ซือทั้งสี่ไม่สบายใจอะไรเหรอคะ
อ๋อคืออาจารย์ข้าท่านมีเมตตาได้ยินเจ้าเล่าเรื่องครอบครัวก็ให้สงสารเห็นอกเห็นใจนะไม่มีอะไร
อ๋อท่านไต่ซือคงเดินทางไกลมาป่านนี้คงจะหิวกันแล้วล่ะ ท่านนั่งรออยู่ที่นี่ก่อนนะคะข้าจะนึ่งมันโถเผื่อให้ท่านเอาไว้เดินทางไกลอีกด้วย
<laughs> ดี
หงอคง เห็นไหมว่าเจ้าทำอะไรลงไปเจ้าฆ่าลูกสาวของเขา ทำไมเขาต้องขาดที่พึ่งในยามแก่เห็นไหมเจ้าทำบาปหนักหนาแค่ไหนเน่ะ
อาจารย์ คนชื่อแซ่เดียวกันมีเยอะคงไม่ประจวบเหมาะละมั้ง
แล้วถ้าใช่ล่ะ
อาจารย์ข้าทำข้ารับผิดชอบนะ ข้าจะถามให้รู้เรื่องเลย
หงอคง
ปีศาจ เจ้าหลอกอาจารย์ข้าได้แต่หลอกข้าไม่ได้หรอก
เจ้าสมที่เป็นฉีเทียนต้าเซินจริงๆ
เจ้ากล้าเหยียดจมูกข้าฉันแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ ซุนหงอคง ลืมแล้วเหรอรับปากอะไรกับอาจารย์ไว้น่ะ เจ้าจะไม่ฆ่าคนอีกไม่ใช่เหรอ อาจารย์จะอยู่ข้างนอก เจ้ากล้าฆ่าข้าเหรอ <laughs> เจ้าลิงหน้าขนข้าจะบอกความจริงให้นะ ข้ารับมีดก่อไฟต้มน้ำแล้ว วันนี้ข้าจะกินเนื้อพระถังซัมจั๋งให้ได้ <laughs>
ช่วยกันด้วยช่วยด้วยแต่ซื้อช่วยด้วย
ฮะ
อย่านี้นะ อย่า
เจ้าจะทำอะไรอีก
อาจารย์ปีศาจกระดูกขาวปลอมเป็นผู้หญิงข้าตีเขาไม่ตายเขาปลอมมาเป็นนางแก่เนี่ยไม้เอาชีวิตของอาจารย์น่ะ
ไต่สื่อเขาใส่ความข้านะไต่สื่อเขาปรักปรามข้าช่วยกันด้วยเถอะไต่สื่อ
สิพี่ยายหูตาเจ้าเพี้ยนใหญ่แล้วป้าแก่เท่าเดินเหินจะไม่ไหวอยู่แล้วอย่าว่าเขาเป็นปีศาจอีกเหรอพี่ใหญ่ทำไม่ถูกนะตีลูกสาวเขาตายยังมาตีแม่เขาตายอีกคนเนื้อบาปจะตายชักอ่ะ
ฮะนี่เจ้าฆ่าลูกสาวข้าแล้วเหรอโถไต่สื่อเขาฆ่าลูกสาวก็ตายให้ความเป็นธรรมกับข้าด้วยแล้วก็จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงล่ะไต่สื่อให้ความเป็นธรรมกับข้าด้วยเถอะโถ
อามิตรพุทธ ศิษย์ของอาตมาน่ะทำความผิดทำบาปมหันต์ ถือว่าอาตมาน่ะอบรมเข้ามาไม่ดี เวรกรรมเวรกรรม
เจ้าฆ่าลูกสาวข้าเอาชีวิตลูกสาวก็คืนมานะเอาชีวิตลูกก็คืนมาดู
ใจเย็นใจเย็นเย็นไว้ก่อนจ้าป้าเย็นไว้ก่อนเย็นไว้เย็นเย็นเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
ลูกก็คืนมานะลูกก็คืนมาดู
ท่านป้าเดี๋ยวอาจารย์ครับทำไงดีทำไงดี
ทำไมเจ้าถึงอาภัพอย่างนี้ เอาลูกสาวก็คืนมาทำไมต้องฆ่าลูกกันด้วย เอาลูกก็คืนมา
โถ่ ทำไงช่วยไม่ได้เลยนางสารเหลือเกิน
เจ้าฆ่ากับอีกคน
เย้
เจ้ากล้าเหรอ
ข้าจะส่งเสริม
เฮ้ย
พี่ใหญ่เดี๋ยวเฮ้ย จ้า จ้า จ้า
โอ้โอ้
อาจารย์อย่าท่องมนต์ทำร้ายพี่ใหญ่อีกเลย
เฮ้ยอาจารย์ใจอ่อนไม่ต้องฆ่าเลยนะศิษย์พี่ใหญ่รับปากอาจารย์แล้วเขาก็ฆ่าคนอีกเขายอมให้อาจารย์ท่องมนต์ไงก็ปล่อยเขาสิ
ศิษย์พี่รองช่วยหน่อยสิ
ไม่ช่วย
อาจารย์พอแล้วล่ะอย่าท่องมนต์อีกเลยอาจารย์ครบ500 ครั้งแล้วล่ะครับ
ครบสามพอแล้วอาจารย์พอ
ศิษย์พี่ใหญ่เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์
พี่ใหญ่
อาจารย์
อย่ามาเรียกเขาว่าอาจารย์อีกนะ เจ้าเป็นคนบาป เราตัดขาดกันตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าไปตามทางของเจ้าเถอะ
ฟังข้าก่อนสิ
อาจารย์ครับศิษย์พี่ใหญ่คงไม่ยอมจากเราไปหรอก ข้าจะแบ่งสัมภาระเข้าเลยดีไหมอาจารย์
อาจารย์
อีกครั้ง อีกครั้งเดียว
อาจารย์ศิษย์พี่ใหญ่ปกป้องเรามาตลอดยกโทษให้เขาอีกครั้งเถอะ
อาจารย์ กระสุนหงอคงขอสบายกับท่าน หงอคงจะไปแสวงบุญกับท่าน นำท่านไปชมพูทวีป ไม่ว่าจะลำบากสักแค่ไหนข้าจะไม่ย่อท้อ โปรดให้โอกาสหงอคงได้ทำหน้าที่สิ้นสุด
ก็จะสบางส่งเดชไม่ดีนะ
อาจารย์ ให้โอกาสหงอคง หงอคงไม่ไปจากท่าน
อาจารย์ครับศิษย์พี่ใหญ่ฆ่าคนเพราะระแวงเขาพยายามปกป้องชีวิตของอาจารย์ อาจารย์อย่าใจร้ายกับเขาเลย
อามิตาพุทธ มนุษย์กับมารตาก็มีชีวิต ต่อให้เขาน่ะเป็นปีศาจก็เถอะ หากว่าเขาเลื่อมใสในศาสนาก็สมควรให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป จงทิ้งอาวุธสร้างกรรมดี ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละต่อให้เขาเป็นปีศาจก็สมควรจะให้โอกาสเขาเจ้าพรากชีวิตของพวกเขาจึงจะต้องสวดมนต์100 จบอุทิศส่วนกุศลให้กับเขานะหงอคง
ครับอาจารย์